สวัสดีครับ ผมจะบอกว่า ผมไอจนคออักเสบ เสียงหายนะครับ เสียงหายพูดไม่ได้ ไม่มีเสียง เสียงมัน <coughs> มันแหบอ่ะ โอ้ เสียงแหบเลยนะคุณผู้ชม แถมคนคอแหบไปเลยอ่ะ อันนี้ของเข้ามาใหม่นะ ที่เหลือไม่รู้ ผมเล่น สี่ วี สี่ นะครับ <coughs> ผมจะบอกว่า เสียงผมเปลี่ยนด้วย <laughs> กูเล่นเกม อ่านหนังสือไม่ได้เลยตอนเนี้ย <coughs> ผมอ่านอะไรไม่ได้ทั้งสิ้นเลยอ่ะ <coughs> เสียงหายครับ เสียงหาย เมื่อวานก็ไม่ได้ลงคลิปนะครับ เสียงหาย <laughs> เหี้ย ตายกู เสียงเปลี่ยนด้วย หรือว่าคนละคน <coughs> วัน วันนี้ถือว่าดีขึ้นมาหน่อยนะครับ แต่ แต่เมื่อวานนี้แม่งเสียง เสียงแม่งเปลี่ยนมากเลย ทั้งเปลี่ยนทั้งแหบ วันนี้เสียงพอจะมีเสียงอยู่ <laughs> โอเคมาเริ่มกันเลย ผมก็ไปหาหมอแล้วนะครับ หาหมอแล้ว หมอให้ยามาโคตรเยอะ แปดร้อยหกสิบบาทครับ สำหรับค่ายา แต่ก็ดีนะ แต่ก็คงหาย หวังว่า นี่น่าจะ Free Fire นะช่วงนี้ เกมอื่นต้องใช้เสียง เกมนี้ไม่อะไรมากหรอก <laughs> อ้าว กูได้แดกว่ะเพื่อน กูได้คิว เฮ้ย ใช่ป่ะ แต่มันจะฟื้นแล้ว โอ้ โอ้โห แม่งสามต่อหนึ่ง พวกมึงตายห่าหมดเลยอ่ะ
人の頭バカすか殴りやがって。
มีเสียงไออยู่นะครับ ขออภัย กูกลายเป็น กูกลายเป็นอะไรนะ อะไรนะ <laughs> ไปพากเสียงอันนั้นดีไหม ดุดันไม่เกรงใจใคร <laughs> โอ้ยอดเลย เหี้ย ตายหาแล้วกู เฮ้ย อยู่หลัง หลังต้นไม้ เหี้ย เชื่อกูไม่เห็นนะน้อง ฉลาดใช้ได้อะน้อง นี่กูโดน โดนคู่ไหน ระเบิดไอ้เหี้ย อีควายเอ้ย หลังกู พวกเจ้าขี้ขลาด
人の頭バカすか殴り。
やがって。
อืม กูยิงกับไอ้ตัวเนี้ยมึงควรจะไป มึงควรจะพวกมึงควรจะช่วยกูยิงไอ้ตัวที่เหลืออะ เออ กูเชื่อมั่นในอันนี้ดีกว่า ด่านนี้มันน่าจะเล่นระยะนะครับ ดูทรงแล้ว เล่นระยะ ดาวกันออกไปหน้าเบิกแล้ว
ไปตรงนั้น 死にたくない。
ชีตุกนาย
ไปที่ airdrop
กูหลอนยาแล้วตอนนี้แม่งแดกยา แดกยาแทบจะสองอาทิตย์แล้วมั้งเนี่ย เอ้ย แดกยาแม่งเยอะมากช่วงนี้ เอ้ยไม่สองอาทิตย์ดิเกือบจะอาทิตย์ <coughs> เกือบจะอาทิตย์แล้ว ไม่ถึงสองอาทิตย์ กูพูดไปเรื่อย ประมาณห้าหกวันนั่นแหละ แม่งกินแต่ยา เดี๋ยวยาร้านนั้นยาร้านนี้อยู่ ตายหาว่ายาอะไรไม่ได้เนี่ย อ๋อไอ้เหี้ยนี่ไปไหนวะ ทำไมทิ้งกูเอา กูโดนตรงไหนดูดิ โอ้โหมีมือข้างในอยู่ตรงนี้ โอ้
ฟื้นฟู อี พี ให้ทุกคนแล้ว
ทีมกูแม่งสู้ไม่ได้เลย ขอบคุณครับ <coughs> ต้องไปด้วยกันนะให้มันชนะสักเกมหน่อย อยู่นั่นไงยิงมันดีพี่เอ้ยทำมันอยู่ มึงยิงให้มัน โอ้ไม่มีแอร์ดรอปแอร์พอร์ตอะไรเลย โอ้อยู่ไกลเกินว่ะนี่ เอ้ยไปไหนเพื่อนเดี๋ยววางนะ เอ้ย นี่โดน เออให้มันทักตัวหน่อย เอาดีๆนะเพื่อนเอาดีๆนะ ข้างบน โอ้ ตัวนี้มันตัวสไนแม่งเลย ว่าอยู่มันแอคจัง โอ้ ยิงมาดิยิงมาดิ เออเหี้ย <coughs> เอ้ยใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ เราตีเสมอบ้างเถอะแม่งเสียเปรียบมันนั่นแหละ เปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืนเอาดาวกันออกมา
ของอยู่นี่ของอยู่นี่
เฮ้ย ลายเดียวกัน ลายเดียวกันแน่นอน ถ้าเราฆ่ามือฟันในได้ก็จบเกมเลย มือฟันในแม่งโคตรโหด เล่นแม่งในคอมไหมวะเนี่ย สวย สวย เก็บไปสอง สวยเพื่อน ถือว่า ทำเลมาทางเราแล้ว จะมาทางเราได้กี่ตอนเท่านั้นแหละ
ของอยู่นี่ อยากได้อ่ะของอยู่นี่นะ
โอเคโอเคของอยู่นี่
อยากได้อ่ะ
เสียงกูแม่ง <laughs> โคตรเกลียดเลยเสีย
ขอบคุณนะ
<coughs> โดนแล้วไอ้ตัวนี้หามเงย ตายสิครับตายสิ ไอ้อยู่นี่อยู่ไหวควาย โอ้ย จบไปแหละ <coughs> มึงก็จะออกจากแอร์มึงก็จะออกจากอะไรนะ โอ้ยตายแล้ว <coughs> เฮ้ยแต่มันไม่เอาเรื่องว่ะ ทำอะไรสักอย่างเพื่อน มึงมีความหมอกทำไม โอเค ถือว่าภรรยาไม่เยอะแหละครับทีมเรา อ่ะพอเถอะแม่งผมว่าเฮ้ยฟังผมไม่รู้เรื่องอ่ะ ผมไปละ <laughs> ผมพูดไม่ได้อ่ะพูดได้อยู่แต่เสียงมัน เสียงเปลี่ยนอ่ะ เสียงเปลี่ยนและเสียงแหบ ไม่มีเสียง นะครับจบ เสียงใช้ไม่ได้แล้ว แม่งเน่าเลยช่วงนี้เหี้ย ใครที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์ ซับสไครบ์ด้วยนะครับ